ทุกคน เราอยู่ที่ก๋วยเตี๋ยวเรือวัดเสนาตื่นเต้นมากเพราะอะไรรู้ป่ะวัดเสนาพระอารามหลวงชั้นเอกเนี่ยค่ะมีภาพวาดที่หายากที่สุดในโลกนะฮะสมัยร.5นะฮะให้วาดเป็นภาพบรรยายเหตุการณ์ที่ร.4เนี่ยนะครับเป็นภาพวาดจิตรกรรมฝาผนังในโบสถ์นะทุกคนอย่าไปดูกันทุกคนจ๋า ที่ร.4นั่งชมดูทอดพระเนตรค่ะ สุริยคราสที่วัดพระบรมมหาราชวังฮะเป็นภาพวาดสวยมากแล้วก็มีภาพวาดอื่นๆอีกเยอะที่แน่ๆคือเราแวะทานก๋วยเตี๋ยวก่อนทุกคนฝนตกนะฮะทุกคนจ๋านี่คือจะเป็นคลองที่แบบเป็นน้ำใสมากมีปลานงปลานิลฮะทุกคนจ๋าเนี่ยฝนตกเห็นไหมพยานฝนตกทุกคนไปไหนไม่ได้ก็ต้องมาวัดแล้วก็มีโอกาสได้ หลบฝนก๋วยเตี๋ยวเรือวัดเสนารสมากอร่อยมากเมื่อกี้ไม่กล้าพูดเสียงดังอยู่ในร้านเนี่ยทุกคนมีดอกกาสะลองด้วยนะทุกคนดูสิ กาสะลองช้องปีกนี่ฮะเราเข้าทางนี้ได้ สดๆเลยจะพาไปดูปลาหลังร้านด้วยจะสวยมากเป็นบรรยากาศที่ดีมากเลยนะฮะวัดเสนาพระอารามหลวงชั้นเอกนะฮะอยู่ตรงนี้ฮะเห็นไหมฮะเราข้ามสะพานตรงนี้นะทุกคน เข้ามาในวัดด้านหน้าเลยตรงนั้นจะเป็นพระตำหนักจันทร์เกษมพิพิธภัณฑ์ทุกคนจ๋า นึกว่ามีคนมานั่งทุกคนเป็นตุ๊กตาสวยงามนี่ฮะ ดูปลาสิปลานิลทุกคนธรรมชาติมาก นะฮะนอกจากภาพจิตรกรรมฝาผนังหายากเดี๋ยวทุกคนจะได้เห็นสดๆเลยทุกคนนะฮะเป็นจากช่องของเราแห่งเดียวที่แรกนะฮะวัดเสนาสนารามราชวรวิหารครับทุกคนเป็นพระอารามหลวงชั้นเอกที่เป็น1ใน3ที่ลงท้ายต่างจากวัดพระสิงห์วัดใหญ่พระพุทธชินราชที่พิษณุโลกจะลงท้ายว่าวรมหาวิหารแต่วัดนี้ทุกคน อีกวัดหนึ่งรู้สึกจะอยู่ที่บางปะอินวัดราชประวัติใช่ไหม วัดราชประวัติอะไรสักอย่างหนึ่งอะที่เป็นกระจกอะโบสถ์บนคริสต์อะ นะฮะนั่นก็เป็นลงท้ายชนิดเดียวกับวัดเสนาสนารามแห่งนี้ทุกคนแล้วก็มีพระพุทธอุปคุณที่เป็นพระพุทธเจ้าอุ้มเหมือนกับอุ้มคนหรืออุ้มเด็กนะทุกคนนะลองไปดูนะเดี๋ยวเราไปดูอยู่ในส่วนของ พระพุทธไสยาสน์นะฮะเป็นพระนอนค่ะอยู่ในวัดเลยทุกคนจ๋าพูดแล้วเราขอกินต่อแล้วฮะทุกคนอ่ะ อร่อยมาก เส้นใหญ่อร่อยมาก เราชอบกินเส้นใหญ่อยู่แล้วไง ยิ่งอร่อยเข้าไปอีกค่ะใส่น้ำส้มเข้าไปหน่อยหนึ่งนะทุกคน อร่อยมาก อร่อยมาก สุดยอด ของแท้เลยฮะ ก๋วยเตี๋ยวเรืออยุธยาเขาเป็นเจ้าตำรับครับทุกคน เมื่อก่อนก็จะพายเรือขายแล้วก็ ดังมาก สมัยนี้ก็ก๋วยเตี๋ยวเรือเขาก็ไปทั่วประเทศครับ บางร้านเขาก็ทำเรือทำเริงเป็นสัญลักษณ์ว่าเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือแล้วก็ชามจะต้องเล็กๆนะฮะ ร้านนี้อร่อยว่ะ หนึ่งเดียวในวัดเลยทุกคน อืม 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 โดนกระดูกอ่อนเข้าไปอร่อย อืม อ่ะทุกคนอย่างที่บอกนะอยุธยาห่างจากกรุงเทพก็70กว่ากิโลทุกคน ถูกป่ะใครจะขับรถมาก็ได้อย่างโอ้แต่ก็มีงานอยุธยายอยศฟ้ายิ่งฟ้าของเขาปลายปีทุกคน แวะมาไหว้พระนะฮะพระพุทธไสยาสน์ พระนู่นพระนี่ศักดิ์สิทธิ์เยอะมากเลยนะที่นี่ค่ะ โดยเฉพาะอยากให้ทุกคนมาเห็นภาพจิตรกรรมฝาผนังสมัยร.5 ร.4ทุกคนซึ่งเป็นภาพที่สมัยสมเด็จพ่อของร.5ก็คือร.4เนี่ย ทอดพระเนตรที่พระบรมมหาราชวังแต่เป็นภาพวาดนะเขาวาดเป็นเรื่องเป็นราวเลยหาดูยากมากทุกคนจ๋า นะฮะ นี่เป็นวัดแห่งนี้ร.4เป็นคนสร้างด้วยไงฮะเข้าใจไหม ฉะนั้นทุกคนตรงหัวรอเลยทุกคนหาง่ายมาก อ่ะใครที่จะนั่งรถสองแถวนะฮะ10 บาทก็มาลงหัวรอได้นะ อาจจะไปต่อวัดชัยวัฒนารามก็10 บาททุกคน นะฮะอยากให้ทุกคนมาค่ะมาวัดเสนาสนารามทุกคนชอบมากค่ะ โดยเฉพาะมารู้ถึงภาพประวัติศาสตร์ที่ร.4นะเป็นภาพวาดนะฮะแต่วาดในสมัยร.5นะฮะทุกคน อร่อยมาก แต่ส่วนใหญ่นักท่องเที่ยวก็จะชอบไปกันแถววัดมงคลบพิตร ใช่ไหมแล้วก็วัดพระศรีสรรเพชญแค่นั้นแหละแต่ก็ไม่เดินก็ไปทะลุไปในส่วนที่พม่าเผาไงที่มีต้นพุทราเยอะๆ พระที่นั่ง บรรยงรัตนาที่พระเจ้าอยู่หัวท้ายสระไปนั่งชมดาวมีหอดูดาวอยู่ข้างในมีน้ำพุด้วยนะพระที่นั่งบรรยงรัตนาสมัยก่อนนะพระเจ้าอยู่หัวท้ายสระทรงไปเป็นที่พักผ่อนอริยบทนะฮะทุกคน นะฮะใกล้ๆกับพระที่นั่งสุริยะอมรินทร์เดินถึงกันเลยคนไม่ค่อยเดินนะเพราะคนจะไม่ค่อยรู้ทางไงทางลุงทางลัดเพราะว่านักท่องเที่ยวก็จะชอบไปแต่วัดมงคลบพิตรวัด พระศรีสรรเพชญอยู่แค่นั้นจะไม่เดินเข้าไปถึงข้างในที่เป็นร่องรอยพม่าเผาทุกคน เราเดินจากร้านก๋วยเตี๋ยวเรือวัดเสนาใช่ไหมออกไปลงไปเรื่อยๆๆๆๆก็ได้ทุกคน นะฮะ จนถึงหน้าวัดหน้าพระเมรุก็จะมีทางลัดลงถนนใหญ่อะค่ะเดินลัดเข้าไปเลยจะเจอพระที่นั่งสุริยะอมรินทร์ติดแทบจะติดถนนใหญ่เลยทุกคน นะฮะ แต่อยากให้ทุกคนนึกถึงวัดเสนาเพราะเป็นวัดพระอารามหลวงชั้นเอกที่บางคนคาดไม่ถึงค่ะใช่ไหมฮะต้องมาแตกต่าง ไม่ซ้ำใครแล้วก็ได้อะไรที่แบบเลิศหาแซ่บหามาที่นี่ได้อร่อยด้วยทุกคนดูสิอุ๊ยตายแล้วชาดำเย็นก็อร่อยมากทุกคน เลิศค่ะขนาดชาดำเย็นยังเลิศอ่ะ